มาถึง รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายครับของ The Bee ครับเจอกับ SK Chiangmai ครับ ส่วนฝั่งนู้นเป็น วชิราลัยห้าสี่ เจอกับไทยลานาฝั่งนี้มีผลนะครับ ฝั่งนู้นจะใครชนะเนี่ยเข้ารอบเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ ถ้าเป็น The Bee ถ้าเป็น The Bee ชนะก็จะเข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม ไปได้ เอามารับชมกันนะครับว่า จะเป็นใครที่ได้เข้า บ้างนะครับ แท็กเกอร์ณัฐลักษณ์ครับ เคนโดทีคายุ มีนอตณชนนท์พรหมเมือง ตรงกลางเป็นเจ้าปลื้ม สิทธิโชคภูติจินดานันท์ครับซ้ายฟินิกซ์อัครวิทย์และขวากาฟิลและสุนัตเป้าไทยยุทธภูมิ เริ่มแล้วครับ เอาละครับตามบีบตามบีบมาแล้วไทยยุทธภูมิให้มาแล้วยิงลูกแรก เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปิดมาใส่ก่อนแล้วครับสำหรับ The Bee ปื้มสิทธิโชคภูติจินดานันท์ ถ้าจบอย่างนี้ฝั่งนู้น แค่เสมอก็เข้าเหมือนกันนะครับสำหรับ ฟินิกซ์คารวิทย์แล้วยิงอีกที ซ้ายของกาฟิลยังไม่ได้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งไลฟ์สดที่ พักประพัดหน่อยเลยนะครับหรือแม่หน่อยเลยนะครับสำหรับคู่นู้นเดือดแน่นอนใครชนะเข้ารอบเลยนะครับสำหรับไทยลานาไทยลานาทำได้ดีมาก สำหรับรายการนี้ น็อตรัชนนท์โหม่งออกมา เก็บได้ไม่ได้กาฟิล น็อต น็อตให้ พยายามเคาะอยู่ครับ รัชนนท์รัชนนท์ม้วนครับ แล้วให้ถ่ายยุทธภูมิถ่าย first touch จังหวะนี้ ไปลั่นๆแล้วครับ แปะขึ้นมา เคลียร์ไปทีเดียว กาฟิล ทะแยงมาให้ฟินิกซ์อัครวิทย์สายปีศาจแล้วยิงหน้าต่างครับ จังหวะของฟินิกซ์ ฝั่งนู้นน่ะสนุกทีเดียวครับ ชมภาพไปแล้วบรรยายผมบรรยายให้ก็ได้ครับฝั่งนู้น ไทยลานามาแล้ว ซ้ายก่อนครับแล้วมาเข้าทางของ ไทยจะหุ่มมือไป มือนิดๆนะครับ ทุ่มเข้ามา เก็บได้ไหลมา เข้ามาครับ แล้วหลอกได้ยิงครับราชนนท์ เติมมาถึงนี่ครับราชนนท์พรหมเมืองนอตขนมจีบสารพี แล้วไหลมาอีกทีชาร์จแล้วครับเจ้าปืมยิง ออกหลังไปเลยครับปืม จะเปิดขึ้นไปครับ เอส เค Arena เอส เค เชียงใหม่ครับ หมุนมาฟินิก ไถ ไถมองอยู่ครับแล้วให้ตรงกลางยังไม่ดีแล้วหมุนไปเข้ามือเคนโด แต่เกิดชี้ให้ไปทางนัชนนท์แล้วครับนัชนนท์ว่างแล้วเจ้าไถถ่ายออกมาแล้วนัชนนท์ทะแยงมาถึงไหมฟินิกเกี่ยวได้ไหมไม่ติด ฟินิกยังเกี่ยวไม่ได้ จะยกยาวครับ เอช เค ยกไปอีกที แท็กเกอร์มงไว้ได้ครับ แล้วเกี่ยวมาแท็กเกอร์ตีง่ายๆมา มาอีกทีครับสิทธิโชคไหลมาที่ไถไถย้อนมาสิทธิโชค ปะสิทธิโชคงัดอยู่ สิทธิโชคคายไปเลยครับที่นัชนนท์นัชชานนท์โดนบีบแต่ยังแข็งแกร่งอยู่ ฟินิก ฟินิกทะแยงมาให้ไถโหนโหนหน่อยครับเจ้าไถ ได้รับคำสั่งจากโค้ชสมบัติว่าลงไปต้องยิงแล้วครับเจ้าไถ ถ้าไม่ยิงเดือดร้อนแล้วฮะ ส่วนฝั่งนู้นนี่ยังมาอยู่ครับสำหรับ ห้าสี่ ไหลออกมา อาร์ตี้ อาร์ตี้บังแค่ออกครับ กลับมาชมคู่นี้กันต่อครับ <laughs> ทุ่มเข้ามา นัชนนท์นัชนนท์แต่มาแล้ว ยิงด้วยขวาครับกาฟิว แล้วไหลมาเนาะนัชนนท์กาฟิลโฮคินโฮคินหนีตัวข้างนอกแล้วยิงยัดยังติดซ้ำไม่ได้ ข้างๆผมมีปิกอัพกับหัวหมูครับ หัวหมูเนี่ย ชลกรเนาะ ไม่อ่านว่าชลกรนะ หัวหมูเข้าที่สองของกลุ่มไปแล้วครับ แต่เจอ ไถยุทธภูมิยิงเลยครับไถ ใจร้อนไปหน่อย แล้วมาถึงยิงด้วยขวา กาฟิล กาฟิลสองศูนย์ แล้ว ฝั่งนู้นเป็นฟรีคิกนอกกรอบครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นก่อนครับนี่ครับ แล้วฝั่งนี้ยิงหรือเปล่าครับยิงเดี๋ยวดูฟรีคิกฝั่งนู้นดีกว่าครับ ฝั่งนี้นำสองศูนย์ครับผมจับฟรีคิกฝั่งนู้นเลย เอาเลยครับลุ้นว่าจะ นี่เป็นมิติใหม่ของการไลฟ์สดนะครับไลฟ์ซ้ายทีขวาที ตอนนี้ผมจับไปที่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งซ้ายเรามาดูฟรีคิกกันก่อน เอาละครับเขาบอกว่าให้แพนกล้องมาฝั่งนี้ก่อนครับ จับฝั่งนี้อยู่แล้วชาร์จแล้วยิงหลอกแล้วยิงยังไม่ได้ เอาละครับกลับมาชมคู่นี้กันต่อครับ ฝั่งนี้ แหม เอาละครับฟีนิกซ์มาต่อ เอาเป็นปื้มครับขออภัยสิทธิโชคโชคไปลื่นแล้วครับโดนเตะยัดดีครับลื่นแบบนี้ มีแท็กบังไว้ให้เคนโด ให้แท็กเกอร์ครับนารักนารักให้ง่ายๆที่ สิทธิโชคภูติจินดานันท์สิทธิโชคไหลตามทางมาฟีนิกซ์อัครวิทย์ ฟีนิกซ์ซ้ายปีศาจจากเมืองโรมาชาร์จแล้วยิงเลยครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นไทยลานาครับครองบอลไว้ได้ แล้วฝั่งนี้มา <laughs> ยิง ยังติดครับเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ลูกตั้งเตะครับฝั่งนู้น <laughs> แท็กเกอร์มาเล่นเองครับ แท็กเกอร์จ่ายเลียดๆยังไม่ได้ กาฟิลยิงไปติดพื้นแล้วครับแท็กเกอร์เก็บได้ ของโอ้ยยิงยัดครับสำหรับกาฟิลเตะมุมอีกครั้ง ฟินิกกดด้วยซ้าย มาเลย ฟินิกส่งบอลให้แม่แล้วครับอย่างนี้โยนมาถึงผู้ ชมเลยทีเดียวครับข้ามมาบนอัฒจันทร์เลย แต่ว่าจะให้แม่หน่อยรับหน่อยนะครับ ลุ้นฟินิกอยู่ ลูกตั้งเตะของ เอส เค ครับ เจ็ดนาทีผ่านนะครับฝั่งนู้นเจ้าโดบ เกือบชกได้แท็กเกอร์โมงครับ ไม่ไม่ต้องสับสนนะครับ บรรยายคู่นู้นไปด้วยแล้วไหลมาไถตบมา ยังไม่ได้แท็กเกอร์เก็บไหมบอลทุ่มของแท็กเกอร์นะฮะลัก แท็กเกอร์ทุ่มมาให้ คอมา ขออีกทีน้องนัชนนท์นัชนนท์ให้มากราฟิลกราฟิลให้ไถ ไถยุทธภูมิคืนที่กาฟิล กาฟิลมาที่น็อตนัชนนท์ให้เจ้าไถยุทธภูมิเข้ากรอบมาแล้วแปะเน้นๆแล้วครับลูกนี้ โชครถแห่ สามศูนย์ ส่วนฝั่งนู้นเปิดมุมแล้วครับเปิดโลยๆเข้ามาโอ้ได้ นะครับ รัชนนท์ รัชนนท์พเมือง ปรึบ ยุทธภูมิยุทธภูมิมองแล้วใส่ด้วยขวา น็อตรัชนนท์ ถ่ายมา กาฟิลดึงไว้ครับให้น็อตรัชนนท์ น็อตขนมจีบให้ตามช่องสวยมาที่ไถ แล้วไถไปงัด ชูไม้ชูมือบอกจานผมไม่ได้ทำอะไรจานบอกเองยกมือแต่เท้าเองเคลียร์ข้างล่าง เปล่าไอ้หนู ยกยาวๆมา แล้วโหม่งทิ้งออกไปครับ เป็น corner kick ครับของ SK Chiangmai ครับ SK Chiangmai จะเปิด เปิดเข้ามา เอาหมงมาเจ้าปื้มเคลียร์ออกมาก่อนครับ เก็บไม่ดีแล้วครับ SK Chiangmai โดนฟินิกชกฟินิกพามาให้แท็กเกอร์แท็กเกอร์จับแล้วมองแล้วให้ทะแยงมาถึง กาฟิลเพื่อนรัก กาฟิลคืนแท็กเกอร์ครับ แล้วถ่ายมาอีกทีให้น็อตนัชนนท์ น็อตนัชนนท์มองแล้วใส่ด้วยขวาแล้วไม่ไล่ด้วยครับให้กาฟิลไล่ให้เอา เคนโด ให้ นะรักแท็กเกอร์ขวางมาที่เจ้าไถ ไถแปะให้น็อตน็อตพามาฝั่งตรงกลางแล้วถ่ายยุทธภูมิถึงไม่ถึง ไม่ถึงแล้วครับ ยกเข้ามาน็อตเก็บได้น็อตไปลั่นๆหน่อยครับแต่ที่มาให้ฟินิกซ์ อัครวิทย์ทำหนึ่งสองไหมไม่ทำปืนบอกลบ ตอกส้นมากาฟิล เอาละครับฝั่งนู้นเดือดร้อนแล้วครับไทยลานาขึ้นนำแล้วนะครับ แล้วแท็กเกอร์เลี้ยงมาแล้วยิงของ แล้วแท็กเกอร์ไปสอยแล้วครับลูกนี้ ยังพอมีเวลานะครับฝั่งนู้นอีกสิบนาทีเสมอได้นะครับถ้ายิงตีเสมอก็ยังเข้ารอบอยู่แต่ต้องดูก่อนนะครับ แล้วผ่ามาฝั่งนู้นไทยลานาขึ้นนำแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไทยลานาจะเข้าที่สองเลยนะครับ มีหกคะแนน ไหลไหม ยิงครับอืม เฮ้ยให้ไปทางนู้น ชานนท์ ชานนท์หลบได้ ชานนท์พาไปโดนสไลด์ดักไว้ ส่วนฝั่งนี้มาที่แมนยูส่งแมนยูลงมาแล้วแมนยูไหล เนี่ยนะครับเผลอแวบเดียวไม่ได้บรรยายนะครับเปลี่ยนทั้งทีม แมนยู <laughs> ยัดเข้ามา มีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับสำหรับน้อง เอส เค Academy ครับให้โอกาสน้องๆได้ลองมาสัมผัสเกมแล้วครับนี่แหละครับ นอกจากการทำฟุตบอลเพื่อชัยชนะก็เป็นการพัฒนาน้องๆด้วยนะครับขอชื่นชมเลยนะครับ ส่วนทาง The Bees ก็เปลี่ยนครบทุกคนแล้วครับ เข้ามา ไม่ได้ เอาละครับ มา รับชมการบรรยายกันต่อครับ ทีธดา แล้วดึงหลบมาครับ เข้ามา ไหลเข้ามาแล้วได้ไหม อืมทีธดาทีธดาไหลมาอีกที ทีธดา ไหลเข้ามาแล้วจ่ายเข้ามาตรงกลาง ของเข้ามา อือถ่ายมาอีกที โยกแล้วมองครับนาวียิงไซก่อยไซก่อยตรงนี้ออกไปเลย ลูกมันติดออกไซก้อยนะครับ ฝั่งนู้นลุ้นนะครับต้องตีเสมอให้ได้ถ้าตีเสมอได้เนี่ยเข้ารอบเลยนะครับนี่ฮะ ลูกนี้เลยฮะชิปชิปมาแบบนี้เลยมา เรากลับมาทางนี้ต่อ อ้าวนอนนาชนนท์ยังอยู่ครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นนาวีแล้วครับโทษทีขออภัย นอนนาชนนท์มาเติมน้ำอยู่นะครับ ให้ผู้เล่นชุดหลักไปพักแล้วครับค่อนข้างจะร้อนนะ ไหลมาแล้วครับชิธดา ทุ่มเข้ามาแล้วครับ เอส เค โดนดักได้แล้วยังไงต่อครับหลุยสิปกรณ์ยิงเสียบมุมไปเลยครับ สี่ศูนย์ ของสิปกร เอส เค Arena เอาละครับมาชมคู่นี้กันต่อครับทีธดา ทีธดามองแล้วไหลมาทีธดาอีกทีครับไอ้หนูจากกลเปิดมีใครไหมไม่มีล้นออกไปห้านาทีสุดท้ายครับ เวลาน่าจะใกล้เคียงกันแล้วครับฝั่งนู้นก็น่าจะเหลือเท่าๆกันแล้วครับ ลูกทุ่มของ แมนยู เราไหลเข้ามาทีธดายิงใส่ๆยังติดซ้ำได้ไหมซ้ำไม่ได้ เก็บได้ครับวัชรินทร์แสนคำโยกโยก กอล์ฟโฟเดน ไปปล่อยบอลอย่างนั้นแล้วครับกอล์ฟ แหม <laughs> ไปดูไหลแล้วครับตรงนี้ บอลทุ่ม เอส เค ทำได้ดีครับทุ่มเข้ามาแล้วครองบอลได้ ยังติดครับแมนยู บอลจี้เข้ามาหลบ หลบเข้ามาอีกที แล้วยิงเลยครับ ไม่น่าเชื่อกอล์ฟวัชรินหรือกอล์ฟโฟเดน แปรกระแทกเข้ามาครับเป็นห้าประตูต่อศูนย์เลยครับ เคโดเซฟได้ ตัดเข้ามา กอล์ฟแก้มา แล้วหมาไหลทะแยงเข้ามาทีธาดาจับมองเงยหน้าขึ้นมองครับแล้วยิงทีธาดายังไม่ได้แล้วซ้ำของลุยสิบปกรณ์ หกศูนย์ สามนาทีเสร็จๆแล้วครับของฝั่งนู้นนะครับลุ้นกว่าฝั่งนี้ครับ แล้วโดนแล้วครับโอ้สองศูนย์จบเลยครับฝั่งนู้น ไปโดนไทยลานาขึ้นนำสองศูนย์แล้วครับ
มามาที่เอามามา
พยายามพิง ฝั่งนู้นเป็นไทยลานาแล้วครับขึ้นนำแล้วสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ บอลทุ่ม แล้วทุ่มเข้ามา อย่างโยกอยู่ครับออกไปแล้วครับ ยิงเข้ามา แบงค์กิติวราครับ ลูกตั้งเตะของ เอส เค ครับโยนเข้าไป แล้วพักได้ครับ เอ ส เค Arena พยายามจะ แซะไว้แล้วก็ คืนมาเบิ้ลออกมาทางขวาเลยครับแมนยู แมนยูโดน ตัดไว้ลุย สิบปกรณ์พามาครับหลบไปอีกหนึ่งยังคุกคิกหน่อยแล้วกล้าเล่นทีเดียวครับ เอส เค กล้าทำ คล้องไว้ เดี๋ยวยังไงต่อครับแมนยู มาทางนี้ครับ ข้อหนึ่งสองครับทีธาดามีตัวแลบออกมาแล้วครับหมายเลขยี่สิบสี่ แล้วขวางออกมา เป็นบอลทุ่มครับของ เอส เค แล้วยิงครับยิงยัด หมดเวลาการแข่งขันครับฝั่งนี้ The Bee ชนะ เอ ส เค Arena เข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับไปพบที่สองสายนู้นครับน่าจะเป็นนาคอเรือครับผม เดี๋ยว กลับมาพบกันใหม่นะครับ ในรอบต่อไปครับ